เพื่อนๆจ๋าช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้หนูจีนกับพี่จาด้วยนะจ๊ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน โทรศัพท์ วันนี้บ้านของเคมีการติดตั้งโทรศัพท์ทำให้เด็กๆทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านของเค ไหนไหนไหนขอฟังเสียงหน่อยสิ หนูจีนพูดขึ้นพร้อมกับยื่นมือไปแย่งหูโทรศัพท์จากก้าว เอาเอาเอาอย่าแย่งกัน เดี๋ยวก็พังกันพอดีอ่ะ เคพูดขึ้นเสียงดังหลังจากเห็นเพื่อนๆทุกคนกำลังแย่งหูโทรศัพท์กันอย่างจ้าละหวั่น ไหนลองกดดูหน่อยสิ หนูจาพูดพร้อมกับจะยื่นมือไปกดปุ่มโทรศัพท์ ไม่ได้นะ เราต้องรู้เบอร์คนที่เราจะโทรไปหาก่อน ถึงจะกดได้ ขืนกดเลขมั่วๆไป ไปติดบ้านคนอื่นไปดังบ้านคนอื่น ก็จะเป็นการรบกวนเขานะ ป่านพูดเตือนเพื่อนๆ ใช่แล้วล่ะ เสียงพ่อของเคดังขึ้นทำให้หยุดความวุ่นวายของเด็กๆลงไปได้ บางคนกดไปแกล้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ เช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือสถานีดับเพลิง ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ลำบากมากขึ้น ทำให้คนที่มีความเดือดร้อนจริงๆที่เขาจะโทรไปขอความช่วยเหลือก็กดไม่ติด ทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายขึ้นมาได้นะ พ่อของเคพูดอธิบายเด็กๆถึงปัญหา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รบกวนช่วยเซ็นชื่อตรงนี้ด้วยครับ เสียงพนักงานติดตั้งโทรศัพท์พูดขึ้นพร้อมกับยื่นเอกสารให้พ่อของเคเซ็น นะครับ ใครเป็นคนเริ่มคิดทำโทรศัพท์ขึ้นเหรอครับ ป่านพูดถามตามประสาเด็กที่อยากรู้ หนูจีน หนูจา เคและก้าวก็อยากรู้เช่นกัน พนักงานติดตั้งโทรศัพท์จึงเล่าให้เด็กๆฟังว่า โทรศัพท์ถูกประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยอเล็กซานเดอร์ แกรมเบล เมื่อปีคริสตศักราช 1876 หรือประมาณพุทธศักราช 2419 ระบบโทรศัพท์นั้นจะต้องประกอบด้วยเครื่องโทรศัพท์สองเครื่องวางห่างกัน โดยมีสายไฟฟ้าเชื่อมต่อระหว่างสองเครื่อง สามารถสื่อสารถึงกันโดยอาศัยหลักการของการเปลี่ยนสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งไปตามสายไฟฟ้า เมื่อถึงปลายทางสัญญาณไฟฟ้าจะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณเสียงตามเดิม ซึ่งในระบบนี้ยังไม่มีระบบชุมสายโทรศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจากนั้น 5 ปี ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2424 โทรศัพท์ได้ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยสมเด็จพระราชปิตุลาบรมวงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์เจ้ากรมกลาโหมในสมัยนั้น ได้ทรงดำรินำวิทยาการด้านการสื่อสารด้วยโทรศัพท์เข้ามาใช้เป็นครั้งแรก โดยทดลองนำเครื่องโทรศัพท์มาติดตั้งที่กรุงเทพมหานคร และที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ วัตถุประสงค์เบื้องต้นเพื่อใช้แจ้งข่าวเรือเข้า เรือออกที่ปากน้ำสมุทรปราการให้ทางกรุงเทพทราบ โทรศัพท์ยุคแรกเป็นระบบแมกนิโต ต้องอาศัยการหมุนมือเพื่อสร้างสัญญาณกระดิ่งส่งไปยังชุมสายโทรศัพท์ ว่าต้องการเรียกสายออก ชุมสายโทรศัพท์มีเจ้าหน้าที่คอยสลับสายหรือต่อสายด้วยมือ เพื่อเชื่อมต่อสายต้นทางไปปลายทาง จึงจะสามารถให้คู่สายสนทนากันได้ครับ ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2527 ก็เริ่มเปิดให้บริการโทรศัพท์ต่างประเทศอัตโนมัติ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อโดยตรงไปต่างประเทศได้มากถึง 27 ประเทศเลยนะครับ เด็กๆทุกคนตั้งใจฟังอย่างสนใจ เด็กๆจ้ามากินขนมกันได้แล้วจ้า เสียงแม่ของเคเรียกเด็กๆให้มากินขนม แม่ของเค ยื่นถุงขนมให้แก่พนักงานที่มาติดตั้งโทรศัพท์ให้นำกลับไปทานด้วย จากอดีตถึงปัจจุบันการพัฒนามีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในแบบต่างๆ ถูกนำเข้ามาแทนที่ในเทคโนโลยีแบบเก่าๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีไม่สามารถเข้ามาแทนได้ ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดนั่นก็คือ น้ำใจและมิตรภาพอันดีงาม